อืมแล้ววันนี้โคราชมาอ่ะเกมเริ่มแล้วนะครับ
รับพลสิกขมณฑลนะครับจะคนเปิดสารพลโอ้ยิงเลยครับลูกนี้แต่ว่าก็โด่งเกินอีก
ทีมเยือนนครราชสีมาดูดีครับวันนี้ อืมด้วยความมั่นใจเลยนะครับแต่ว่ายังเป็นเกมบุกของสุโขทัย
อืม
อืมออกมาดีอีกแล้วครับเอาให้อยู่ครับเอารับไม่อยู่แล้ว โอ้โหง่ายๆเลยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหเลนามาเควส อืมคือกำลังจะชมอยู่แล้วครับกำพล โอ้โหดูครับ
ดูนะครับคือลูกนี้กับกำพลเนี่ย ผมยังมองว่านึกว่ากำพลเนี่ยจะชกเป็นจังหวะสองนี่ครับชกจังหวะแรกไปแล้วนะครับจังหวะนี้น่าจะชกทิ้งอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ากำพลไปตัดสินใจไปคว้าบอล
เนี่ยครับ อืม ทีแรกชกแล้วมันไม่ไปไกลมากครับตามออกไปอีกทีนึง โอ้โหตัวที่ตัวที่โถมมาเนี่ยเป็นคาตาโนะฮิโรมิชินะครับ แหมก็ ผู้สินไม่ได้ให้ฟาวนะครับคืออาจจะมองว่าบอลเนี่ยไม่ได้อยู่ในมือกำพล แบบเต็มๆอยู่แล้วนะครับ อืมได้ได้ง่ายๆเลยครับเลนามาเกวส โอ้โหในเกมที่โคราชทำได้ดีกว่ามาตลอดนะครับก่อนที่จะเสียประตู
พลิกไปพลิกมาปรากฏว่าไปเสียบอลแล้วโดนสวนนะครับโอ้โหมาเลยครับบีรามแต่ว่าบีรามล้ำหน้าไปแล้วนะครับ
เอาเอาบีรามเอ่อทาง ใจเย็นครับ ใจเย็นครับแม่เพราะเห็นเลยครับว่าบีรามวิ่งกลับมาจะเอาเรื่องประธานครับ
โอ้โหดูนะครับ
คือแกล้ำหน้าน่ะมันจบตรงนั้นครับเพียงแต่ว่า
เกม
บอลมันเบียดกันไปอยู่ครับ กสิเดชต้องมาเคลียร์ครับ ตรงนี้ล้ำหน้านะครับจบตรงนี้แล้วนะแต่ บอลน่ะมันยังไปอยู่ครับ แล้วประธานโอ้โหเขาไปอัดตรงนี้ครับ วีรามแกแกก็ขึ้นนิดนึงครับอืม เอาแต่เนี่ยครับไปไปออกอาวุธนิดนึงนะครับวีราม ผู้สินจะจะว่ายังไงครับวินิจฉัยอย่างไรครับ ประธานแกก็ยิ้มครับเพราะว่าอัดไปแล้วครับเพราะเป็นการอัดหลังจากที่ธงมันขึ้นแล้วด้วยนะครับ วีรามเสี่ยงใบเหลืองครับแต่ว่าผู้สิน ไม่ให้ครับ ประธานก็บอกว่าไม่ได้ยินเสียงครับ
อ่านะครับผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกนะครับที่สนามทุ่งทะเลหลวงของจังหวัดสุโขทัยครับ
ส่วนคู่อื่นที่จบลงไปแล้วนะครับบุรีรัมย์อัด บี บี ซี ยู ไป สี่ศูนย์ แล้วก็เชียงรายเฉือนอาร์มี่ สองหนึ่ง ครับเอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วครับคู่นี้
ยังยกไปได้ครับ วันนี้เบิ้ลกันสวยแล้วตวัดมาหน้าประตูติดบล็อกยังเก็บได้ครับตาเข้ามาแล้วโมงนั่นเองเองโอ้โหไปโดนมือผู้ตัดสินไม่เป่านะครับมองไม่เห็นนี่ครับทางพร้อมพงษ์เนี่ยไปบอกว่าจังหวะที่เขาไปโมงมาเนี่ยไปโดนมือของผู้เล่น ทางสุโขทัยนะครับที่เข้ามาบล็อกพอดีครับโอ้โหแต่ว่าผู้ตัดสินมองไม่เห็นดูครับ
มือหรือเปล่าครับ อืม คาตาโนะฮิโรมิชินะครับที่ประกบกันอยู่ อ่ะมีอะไรแน่นอนแล้วครับตรงนี้ อ่านั่นแหละครับ ตัวสำรองครับน่าจะมาโวย
อธิบดีหรือเปล่า
แล้ว ผู้ช่วยก็เรียกผู้ตัดสินมาแจ้งแจ้งแล้วครับ เรื่องอื่นไว้ก่อนนะครับคนละช็อตเลยครับนี่พวกผู้เล่นสำรองข้างสนามครับมา
อืม
น่าจะเป็นคำพูดแหละครับ
ครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไง
อืม
แต่ตอนนี้เรียกอธิบดีเอติรัตน์มาแล้วครับอยู่ข้างสนามนะครับ
ใช่ครับ นี่ทางผู้ช่วยกันมั่นใจด้วยนะครับหา
ออกไปไหนหายไปไหน
หาเลยนะครับ แกหาเลยครับดูครับ
นี่ครับ
อืม
แดงครับโอ้โห
ไม่มีสิทธิ์ลงสนามนะครับ
โอ้นี่โดนใบเหลืองโดนใบแดงโดยที่ตัวเองนั้นไม่ได้อยู่ในสนามนะครับอธิบดีเอติรัตน์ครับโอ
ครับ อืมแล้วแล้วก็ถ้าชัดเจนนี่ก็
้
เรื่องของโทษแบนก็ต้องตามระเบียบแหละครับ
ครับ
สามสิบห้าครับอธิบดีเอติรัตน์ครับ
ขอกันกินมากกว่านี้นะครับ สกูนี่เป็นช็อตที่เนี่ยครับที่บอกมีปัญหานิดหนึ่งครับที่คือเนี่ยครับเรียกผู้ตัดสินแล้วนะครับไลแมน
อ่ะเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับคือคือคือคงจะเป็นคำที่หนักพอสมควรนะครับ นี่ให้หยุดเล่นเลยนะครับเรียกมาก่อนเลยครับเนี่ยครับ แล้วแล้วจำได้ด้วยนะครับแกดูเบอร์แล้วครับ ชี้เลยครับ ชี้ไปที่ นั่นแหละครับ อธิบดี ทีนี้พวกในสนามก็จะพยายามมา มาช่วยเคลียร์แล้วครับ
ยังปัดเอาไว้ได้ครับแม่นี่เซฟนะครับสุดเซฟเลยครับ super save เลยครับไพโรจน์
อืมบอลหลุดมาถึงลินเดมันครับแต่ว่ามันเข้าขวานะครับ คือโยกแล้วมันไม่ได้เข้าซ้ายข้างถนัดครับแต่ขวาก็ได้กดเต็มๆครับ อืมบอลสายไปนิดนึงครับ ไพโรจน์เอี้ยวมาซ้ายแล้วครับแต่มือยังยัง เรียกว่า ปัดออกไปได้ครับ อืมน่ากลัวครับ ยิงของลินเดมัน
สุโขทัยในตอนนี้เหลือสิบนะครับเหลือสิบคนนะครับหลังจากที่พลตกรนั้นในตอนนี้ต้อง นอนเปลไปอ้าว
เอา
มีปัญหากันแล้วครับตอนนี้อ้าโอ้โห ทักบาจูมี่เนี่ย ทักบาจูมี่กับธนวัฒน์นะครับ
จังหวัดเพิ่งลงไปนะครับ อืม
อ๋อ
อ๋อคนมีมีพร้อมพงษ์มาป่วนไปด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ
แล้วธนวัฒน์เนี่ยไปไป เหมือนกับ มาไป
ออกอาวุธใส่ก่อนใช่ครับ
เปิดเอาโอ้ไม่ได้นะฮะเลยครับแล้วก็เปิดเล่นชิงกันมาพลิกเข้าในล็อกอีกครั้งหนึ่งจิ้มอีกทีหนึ่งแต่ว่า เบาเกิน
โอ้โหเจตนาดีแล้วครับ อย่างน้อยก็ยังได้จบครับไม่ให้ ทาง โคราชโต้กลับมาอีกทีหนึ่งตรงนี้ดูครับดีสุดท้ายแล้วก็กำพลยังล้ม เซฟไว้ได้ครับ อืม ความพยายามดีแล้วนะครับบิยุฟบีราม
อเล็กซ์
สวนน้ำมันครับแต่ต้องต้องได้สักทีครับ
ครับอ่า แล้วจะได้ไหมโอ้ยิงมาก็ติดมืออีกจนได้ครับกำพลเซฟเอาไว้ครับ
วันนี้ถ้าไม่นับลูกที่แกพลาดโอ้โหแกเซฟเยอะแล้วนะครับกำพล
อ่า
โดยเฉพาะกับบาโจ้เนี่ยแหละครับ ยิงลักษณะแบบนี้ครั้งที่สองแล้วครับ กินกำพลไม่ได้ครับ แล้วก็ยังปิดเกมไม่ได้เพียงแต่ว่าได้เตะมุมแล้วมันเหลืออีกไม่ถึงไม่ถึงนาทีนะครับ
ก็ผู้ตัดสินน่าจะเป่านกหวีดหมดเวลานะครับที่สนามทุ่งทะเลหลวงครับจังหวัดสุโขทัยครับวันนี้สุโขทัย เอฟ ซี ครับเฉือนชนะ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ